สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮานอยกาชาดก็คือเลขจาก ประเทศเวียดนามนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ้าววันนี้มีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับอ่า จดไปเลยนะครับแคปหน้าจอไปนะครับทุกตัวทุกตัวนะ ประมาณนี้ครับ สี่กับห้าวิ่งกับลูดนะเน้นที่ห้านะครับลองสี่นะส่วนชุดวินก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เรียงกันเลยนะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เวลาทำงานเนี่ยหาวนอนหาววับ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  เวลา ความบันเทิงมาหาเนี่ยโอ้โห รอเลย จัดเวลาจัดอะไรไว้รอเลย ทำงานเนี่ยหาแวบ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 เลย ห้าหกหกห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ห้า สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่อันนี้เด่นนะสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์นี่จะเด่นนะครับพูดง่ายๆว่าแปดเก้าศูนย์ก็เด่นเหมือนกันนะครับพอๆกันกับสี่กับห้านะแต่ไม่รู้อันไหนจะมาประมาณนี้ ครับ เอาอีกแล้ว สี่หาวแล้วเนี่ยสองหาวแล้ว อีกสามหาวไม่ได้นะพักก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวมันจะสามหาวนะไม่ดี สามหาวไม่ดีครับ